ใกล้จะครบ สาม ปีแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำแบบเต็มตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเก่งมากๆ แล้วก็ก้าวกระโดดมากๆสำหรับความสำเร็จของน้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ยังน่ารักแล้วก็เป็นกันเองกับ เอฟ ซี แฟนคลับอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ถือเค้กครับทุกคนไปเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้กับพ่อฮักด้วยนะครับ ความเป็นกันเองของน้องทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลงรักกันทั่วประเทศจริงๆครับ เมื่อคืนนี้น้องทำการแสดงอยู่ที่สวนวังเลนเกษตรแฟร์นะครับตำบลผู้แคอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดสระบุรีครับทุกคนปรากฏว่าเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักนะครับก็ตามไปให้กำลังใจกันอย่างถล่มทลายเลย จนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว และมีประโยคซึ้งๆนะครับ น้องได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า ส่งงานวันนี้จ้า อีหล่าขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยในวันนี้ ขอบพระคุณการต้อนรับอีหล่าและทีมงานสาวน้อยด้วยจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับมีแต่คนน่ารักคักจ้า หล่ามีความสุขหลายคักจ้าพ่อพ่อแม่แม่คือกำลังใจในการทำงานของหนูในทุกๆวันนี้ ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณแม่นุชทีมงานสาวน้อย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของหนูทุกคนนะครับ ที่คอย support หนูทุกอย่าง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของหนูที่อยู่สู้มากับหนู ที่คอยให้กำลังใจหล่าตลอดเวลา เวลาหนูเหนื่อยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนี่แหละที่เป็นกำลังใจของหนู ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบที่สนับสนุนมาโดยตลอด ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางจังหวัดสระบุรีที่มาให้กำลังใจหล่า ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขเด้อจ้า อีหล่าจะคอยมอบความสุข มอบเสียงเพลงให้กับพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า นี่คือข้อความของทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ นี่คือความน่ารักของน้องครับทุกคน และเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็ได้เคลื่อนไหวถึงน้องเหมือนกันนะครับ สาม ปีในวงการบันเทิงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ทุกหยดเหงื่อคือการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ครอบครัวได้อยู่สบายขึ้น ค่อยๆเก็บทีละนิดนะครับ ไม่เคยใช้เงินเกินตัวหรือว่าใช้เงินทิ้งขว้างสำหรับครอบครัวของน้อง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ความฝันของอิงเพชรบ้านแพงกลายเป็นจริงแล้ว สร้างบ้านหลังโตมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้อยู่แบบสบายขึ้นนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำรูปแล้วก็นำคลิปครับเป็นภาพมุมสูงที่บ้านของน้อง มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนภูมิใจในตัวน้องมากๆแน่นอนนะครับ แล้วมิมยังได้เขียนต่ออีกด้วยครับทุกคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเริ่มจับไมค์ร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ใช้เพลงช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว ทุกพื้นที่คือเวทีของน้องจริงๆนะครับ น้องร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดก็เคยร้องมาแล้ว เพื่ออยากจะหาเงินจุนเจือครอบครัวนะครับ เส้นทางหมอลำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจอดราม่ามาทุกรูปแบบ แต่น้องมีพ่อโจนะครับหัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่คอยอบรมครับทุกคนแล้วก็เป็นเกราะคุ้มกัน คอยบอกคอยสอนให้น้องนะครับใช้โซเชียลอยู่ยังไง อยู่ให้เป็นเย็นให้พอคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับนี่คือคำสอนของพ่อโจครับที่สอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ลูกวงอยู่เสมออุ๋งอิ๋งก็จดจำนะครับแล้วน้องก็รับฟังคำที่ผู้ใหญ่พูดอยู่เสมอน้องไม่เคยยอมแพ้เพราะเชื่อว่าความกตัญญูคือแรงผลักดันนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดฝ่าดราม่ามาด้วยผลงานการันตีครับความสำเร็จนี้เป็นหลักฐานว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้มีเพียงแค่พรสวรรค์แต่น้องยังมีหัวใจที่เป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอุ๋งอิ๋งคือหนึ่งตัวอย่างที่พิสูจน์ว่าถ้าเรามีหัวใจที่กตัญญูและทำงานด้วยความตั้งใจมีระเบียบวินัยสักวันความฝันเนี่ยจะนำพาเราไปสู่จุดหมายที่งดงามนะครับและตอนนี้น้องเป็นเหมือนโมเดลครับที่ทำให้ศิลปินรุ่นน้องหรือว่าศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยเอาเป็นแบบอย่างนั่นเองนะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้เขียนเอาไว้นะครับผ่านแพลตฟอร์มแฟนเพจก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับนำรูปภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รูปบ้านของน้องเนี่ยมาใส่เป็น ad เนาะทุกคนแล้ววันนี้พ่อพ่อแม่แม่อยากจะบอกอะไรกับน้องบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนใกล้จะครบสามปีแล้วเนาะที่น้องอยู่ในวงการหมอลำแล้วก็อุ้มอิ้มเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ยอมรับว่าทำข่าวน้องมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงใหม่ๆนะครับก็ได้รับโอกาสจากพ่อโจเนี่ยแหละครับทุกคนเข้าไปหลังฮ้านและเราไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับทุกคนเรารู้เลยว่าน้องเป็นคนที่มีหัวใจที่เป็นนักสู้มากๆแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับคือแววตาเรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สู้แล้วก็ดังแน่นอนคือตอนนั้นที่อิมเข้าไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งจะดังหรือไม่ดังกำลังกึ่งๆอยู่เพราะว่าก็เลยไปถามพ่อโจว่าพ่อน้องดังมากนะตอนนี้พ่อโจบอกว่าอีลีบออีลีบอนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าน้องดังหรือไม่ดังหมายถึงว่ากระแสภายนอกนะครับพ่อโจก็ยังไม่รู้เลยแล้วก็อิมเข้าไปเองเนี่ยเราเรารู้จักคนที่พูดถึงน้องนะเป็นคนที่มีเสียงดีนะครับแล้วก็คนที่เล่าให้อิมฟังเนี่ยเขามีความเชื่อว่าน้องเป็นคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดนะครับเขาก็มีความเชื่อแบบนั้นเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็เลยได้ฟังได้ชมนะครับจากบุคคลท่านนั้นที่เป็น เอฟ ซี น้องเนี่ยมาเล่าให้ฟังเราก็เลยได้ขอโอกาสบอสโจยมนินทร์ครับเข้าไปสัมภาษณ์น้องหลังเวทีเหมือนคลิปที่ทุกคนได้เห็นในตอนนั้นเลยนะครับทุกคนคือเขินมากๆเลยกลับไปย้อนดูคลิปนั้นแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ด้วยเนาะที่ support ช่องอิ่มข่าวกระแสก็ถือว่าเป็นช่องยูทูบเบอร์นะครับที่ทำข่าวน้องมาตั้งแต่แรกๆเลยจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำข่าวอยู่นะครับแล้วมีข่าวกระแสเองเนี่ยก็ทำข่าวในแวดวงการหมอลำเนาะทุกคณะแต่อิงเพชรบ้านแพงก็คือเป็นที่หนึ่งในดวงใจของช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่แล้วนะครับก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์และวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยยินดีกับทุกความสำเร็จของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับยินดีกับน้องด้วยจริงๆครับวันนี้เรามองเห็นรูปบ้านเห็นไหมครับทุกคนเนี่ย ที่น้องสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เรารู้สึกว่าโอ้โห เด็กวัยเท่าเนี้ยนะครับ อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยสามารถสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะครับ ด้วยแรงกายแรงใจของตัวเองนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าน้องน่าชื่นชมมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากๆ วันนี้นะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ยังมี เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุนตลอดเวลาเนาะเราอึ้งนะ เวลาที่น้องไลฟ์แต่ละครั้งบนช่อง YouTube ต่างๆ คนเข้าไปดูเป็นหมื่นๆ เรามองว่าเอ้ยอุ๋งอิ๋งอ่ะครองระยะได้นานมากๆสำหรับกระแสความแรงของตัวเองนะครับ ทุกคนไม่แปลกใจว่าทำไมเพจต่างๆ ต้องยกให้น้องเป็นผู้ทรงอิทธิพลบนโลกโซเชียลนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนที่กระแสแรงตลอดอย่างต่อเนื่องจริงด้วยการวางตัวของน้องน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ กินอะไรก็กินง่ายๆนะครับ เดินตลาดนัดคลองถมทำตัวบ้านๆติดดินไม่หวือหวาไม่หรูหรา นี่คืออุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะวางตัวดีมากจริงๆครับ แล้วก็ อยากจะให้น้องๆนะครับ สมาชิกรุ่นใหม่นะครับ ใครที่กล้ามาเป็นศิลปินให้ดูพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างเลย ความมุ่งมั่น ความเสมอต้นเสมอปลายในวงการบันเทิงนะครับ ทุกคนน้องเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเนาะวันนี้ก็เอาเรื่องราวนี้มาฝากทุกคนแล้วก็ขอบคุณภาพมุมมุมสูงจากพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนะครับอ่ะแล้วก็คลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมแสดงความรู้สึกมาหน่อยนะครับ ตลอดระยะ สาม ปีที่ทุกคนได้ติดตามอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มีความรู้สึกยังไงกับน้องบ้างนะครับ คอมเมนต์มากันแบบรัวๆเลย แล้วเชื่อว่าน้องก็น่าจะเข้ามาอ่านอยู่นะช่องอิ่มข่าวกระแสนะครับ ทุกคนฝากทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับอิ่มด้วย โดยการกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ เก่งมากๆอุ้งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาม ปีก็คือทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากๆแล้วลูกสาวนะครับ ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ